ประวัติโดยสังเขปพตเต่าททหาร ด็อกเตอร์ ทักษิณ ชินวัตร ทักษิณ ชินวัตร เกิดวันที่ 26 กรกฎาคม พ.ศ. ศาลา 2492 เป็นนักธุรกิจนักการเมืองและอดีตนายกรัฐมนตรีไทยคนที่ 23 ผู้มีอิทธิพลอย่างสูงต่อการเมืองไทยตลอด 2 ทศวรรษที่ผ่านมา ภูมิหลังและการศึกษา ภูมิลำเนา อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ชื่อเล่น นามแฝง ชื่อเล่น น้อย แต่เพื่อนร่วมรุ่นเรียก แมว และมีนามแฝงในการสื่อสารออนไลน์ว่า โทนี่ วูดซัม การศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจ รุ่นที่ 26 สอบได้ที่ 1 ของรุ่น และได้รับทุนไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอก สาขากระบวนการยุติธรรม Criminal Justice ที่สหรัฐอเมริกา ชีวิตราชการและธุรกิจ ชีวิตราชการ เริ่มต้นอาชีพเป็นนายตำรวจและลาออกจากราชการในปีพ.ศ. ศาลา 2524 โดยมียศสุดท้ายเป็นพันตำรวจโท ธุรกิจโทรคมนาคม หลังจากนั้นได้ผันตัวมาเป็นนักธุรกิจ ก่อตั้งกลุ่มบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นจำกัด มหาชน ปัจจุบันคืออินทัชโฮลดิ้ง โดยมีธุรกิจหลักคือโทรคมนาคมและการสื่อสาร เช่นบริษัท Advanced Info Service หรือ AIS ทำให้ท่านก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศไทย บทบาททางการเมือง เข้าสู่การเมือง ทักษิณ ชินวัตรเข้าสู่การเมืองครั้งแรกในปีพ.ศ. ศาลา 2537 โดยได้รับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ และเคยดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลพล อ.อ่าง ชวลิตยงใจยุทธ พรรคไทยรักไทย ในปีพ.ศ. ศาลา 2541 ท่านได้ก่อตั้งพรรคไทยรักไทย โดยมีนโยบายประชานิยมที่โดดเด่นและเข้าถึงฐานเสียงรากหญ้า นายกรัฐมนตรี พ.ศ. ศาลา 2544 ถึง 2549 พรรคไทยรักไทยชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายในปีพ.ศ. ศาลา 2544 ทำให้ทักษิณ ชินวัตรขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 และเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกที่มาจากการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญปีพ.ศ. ศาลา 2540 และบริหารประเทศได้ครบวาระ 4 ปีเต็ม นโยบายสำคัญ นโยบายที่โดดเด่นในสมัยนั้นได้แก่โครงการ 30 บาทรักษาทุกโรค กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง และโครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ โอท็อป จุดสิ้นสุดและช่วงชีวิตในต่างประเทศ การประท้วงและการรัฐประหาร ในช่วงปลายขององค์การดำรงตำแหน่งท่านเผชิญกับการประท้วงครั้งใหญ่จากกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย เสื้อเหลือง ที่กล่าวหาเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนและการคอร์รัปชัน ในที่สุดรัฐบาลของท่านก็ถูกยึดอำนาจโดย คณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข คปค ในวันที่ 19 กันยายน พ.ศ. ศาลา 2549 การลี้ภัย หลังการรัฐประหารท่านเดินทางออกนอกประเทศและใช้ชีวิตในต่างประเทศเป็นหลักเพื่อหลีกเลี่ยงการรับโทษตามคำพิพากษาของศาลในคดีต่างๆ การเดินทางกลับประเทศไทย ทักษิณชินวัตรเดินทางกลับประเทศไทยในวันที่ 22 สิงหาคม พ.ศ. ศาลา 2566 หลังลี้ภัยไปกว่า 15 ปีโดยเข้ารับโทษตามกระบวนการยุติธรรมและได้รับการพักโทษในเวลาต่อมา ท่านยังคงเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลอย่างสูงในเวทีการเมืองไทย แม้จะไม่ได้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแล้วก็ตาม
โกงโกงพ่อมึงสิคำก็โกงสองคำก็โกง ตอนที่กูรวยเนี่ยมึงยังเพิ่งขอตังค์พ่อมึงใช้อยู่ พี่น้องช่วยไปบอกพ่อค้าขายยาด้วย ว่าวันนี้ทักษิณกลับมาแล้ว ทักษิณเนี่ยนะ เกลียดพ่อค้าขายยา เกลียดพ่อค้าขายยามาก ไม่อยากเห็นหน้าแม่งสักคนเลย